สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว วันนี้ไม่ได้ซักเนาะ ก็เลยมาขึ้นงานเย็บเนาะ เพิ่นเร่งมาแล้ว อันนี้เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ ของอาจารย์ปิยพันธ์นะคะ ตัดผ้าถุงสำเร็จเนาะ อันนี้คืออัดกาวแล้วนะคะ อัดกาวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะลงมือตัดแล้วเนาะ ของอาจารย์ปิยพันธ์นะคะ ฝ้ายมัดหมี่นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมารีวิวเนาะ อันนี้เอว 28 สะโพก 37 นะคะ ความยาว 35 เดี๋ยวค่อยมาดูนะคะ มัดหมี่ของเรานะคะ นี่ เย็บเสร็จแล้วนะคะ ของอาจารย์ปิยพันธ์นะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ อันนี้ใส่ให้เบิ่งบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าหุ่นดีกว่าเฮา <laughs> ของเฮาละตุ้ยขึ้นก็เลยใส่ไม่ได้นะคะ เป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะ เสร็จแล้ว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันวันที่ 1 มีนาเนาะ ผู้ใดมาแน่เนาะ เลขออก เจ้าของหั้นหมดศรัทธาแล้วก็เลยบ่อยากซื้อ <laughs> ทำงานดีกว่า ได้เงินนะคะ มาดูผ้าไหมนะคะ VIP ท่านหนึ่งเนาะ อันนี้อาบน้ำยานะคะ อาบน้ำยาเสร็จเวลาเราจะทำมันก็ง่ายเนาะ โอ้ เพิ่นมีตีนจกนะคะ อย่างสวยนะคะ ของคุณยายเนาะ นะ ของเพิ่นเบิดได้เนี่ย สีเขียวนะคะ สีเขียวเหนียวซับนะจ๊ะ ของคุณยายวินนะจ๊ะ มัดหมี่นะคะ อันนี้ก็ของเพิ่นเนาะ เก็บดีโพด อันจักหนูจักแมงสาบกัดของเพิ่น ฮูจงป่องแจงแปงอยู่ <laughs> อันนี้ก็มัดหมี่สีเขียวนะคะ สีเขียวเหนียวซับนะคะ ผืนนี้สิลักจองของเพิ่น สีน้ำตาลนะคะ ว่าจะต่อกับตีนจกนี่แหละ ผืนนี้เนี่ย เออ น่าจะสวยเนาะ ของคุณยายวินนะคะ บ่อึดผ้าไหมเพิ่นค่ะ หักเอาไว้ให้มดเจาะ ไว้ให้หนูเจาะอยู่ สีนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นผ้าไหมนะคะ ของคุณยายวินนะคะ ผ้าไหม อันนี้ก็อาบน้ำยาแล้วเนาะ มัดหมี่นะคะ ของคุณยายวินนะคะ โพดละบัดเพิ่นอยากเฮ็ดก็ดี อ๋อ ได้มาใหม่นะคะ อันนี้ ลักเงินผัวซื้อได้มาใหม่นะจ๊ะ อันนี้ก็อาบน้ำยาแล้วนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ผืนนี้กัดลายราชวัตรนะคะ อย่างสวยเลยนะคะ อาบน้ำยาแล้วนะคะ สีน้ำตาลไหม้เนาะ สวยงามมากค่ะ มาเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆ ไปเบิ่งอยู่เพจของกาฬสินธุ์เนาะ มีแต่ผืนงามๆ กัดลายราชวัตรนะคะ อันนี้ ท่านใดสนใจก็ทักมาเลยจ้า สวยๆเลยนะคะ อันนี้ก็สดๆร้อนๆนะคะ มัดหมี่ลายขอค่ะ หมี่คั่นนะคะ เป็นหมี่คั่น ต้อง อันนี้หรือเปล่า คือสิสวยแท้ ใครสนใจก็ทักมาเลยจ้า อันนี้จะตัดผ้าถุงเนาะ ตัดแบบป้ายเปิดดีกว่า มันใส่สบายเนาะ โดยส่วนตัวจะมักผ้าฝ้ายนะคะ มันดูแลง่าย ผ้าไหมก็มักอยู่ แต่ว่ามันจะดูแลยากแล้วก็รีดยาก ผ้าไหมนะคะ เสร็จนี่กะจะออกกำลังกายบัดนี้ค่ะ เพราะว่าอะไรออกกำลังกายเนาะ เพราะว่าไม่ใช่อะไรได้ จุดเริ่มต้นคือตอนโควิดเนาะ จากที่เราเคยงานมารอเราเนาะ กลายเป็นเรามารองานเนาะ ช่วงโควิด ฟุ้งซ่านแล้วบัดนี้ก็ออกกำลังกายแล้วบ่มีหยังเฮ็ดเนาะ มันก็เลยเข้าเส้นเนาะ บัดนี้มันก็เลยติดน่ะนะ ทุกมื้อนี้ก็เฮ็ดมาก็น่าจะ 3 ปีแล้ว เข้าปีที่ 3 ที่ 4 แล้วแหละ แต่ก็บ่ได้ผอมบ่ได้หยังดอก เพียงแต่ว่ามันก็ทำให้เรามีพลังมีอะไรมากขึ้นนะเนาะ หมายความว่าคิดบวกอะเนาะ นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาดูกันเนาะว่าเราจะตัดเป็นอะไรเนาะ โอเคค่ะ